ให้มันเงียบๆแล้วก็จบ ไม่ต้องมีการทำอะไรต่อ ไม่ต้องมีการที่จะต้องรับผิดชอบอะไร สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเป็นเรื่องที่ผมรับไม่ได้นะครับดังนั้นผมในฐานะ ที่เอ่อเป็นประธานกรรมาธิการความมั่นคงนะครับก็จำเป็นต้องทำหน้าที่ของตัวเอง แล้วผมมองว่าเรื่องนี้มันเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญนะครับที่ทำให้ หลายๆเรื่องเนี่ยของรัฐบาลเนี่ยแทบจะเดินต่อไม่ได้เลยในการที่จะทลายสิ่งที่มันเป็นความขัดแย้งที่มีอยู่ระหว่างไทยกับกัมพูชา การที่เราเห็นปราสาทตาเมืองธมนะครับแล้วมีคนนะครับแทบจะเป็นเวทีมวยอยู่ตลอดเวลาเนี่ย ผมไม่คิดว่านี่คือบรรยากาศที่ดีนะฮะ นี่ไม่ใช่สิ่งที่ดีเลย แล้วถามว่าความขัดแย้งนี้ถ้าเกิดมันขยายใหญ่โตเนี่ยใครจะรับผิดชอบ นะครับถ้ามันขยายใหญ่โตเนี่ยจากปัญหาของสองตระกูลที่มันเกิดขึ้นเนี่ยใครจะรับผิดชอบ สุดท้ายเนี่ยคือคนไทยนะฮะ คือคนทั้งสองประเทศที่จะต้องเข่นฆ่ากันนะฮะผมคิดว่านี่คือนี่คือความไม่รับผิดชอบของ ของคุณแพทองธารนี่คือความไม่รับผิดชอบของคุณทักษิณ แล้วมันทำให้สุดท้ายเนี่ยประเทศไทยของเราก็เนี่ยเจอเจอกับวิกฤตทางการเมืองอย่างที่เราเป็นอยู่นะครับ ผมคิดว่าปัญหาเรื่องเอ่อตามแนวชายแดนเนี่ยมันควรจะมี เอ่อแนวทางนะครับที่ จะต้องจัดการได้แล้วนะครับในการที่จะหาทางออกได้แล้วนะครับเราจะปล่อยแบบนี้ต่อไปเนี่ยโดยที่เรื่องต่างๆนะครับที่รัฐบาลหวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขปัญหาไม่ว่าจะเป็นการเจรจากับชาติอื่นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันก็มีความคืบหน้าที่ค่อนข้างน้อยนะครับต้องยอมรับมันมีความคืบหน้าที่ค่อนข้างน้อยมาก ในขณะที่ล่าสุดที่มีการวางกับดักระเบิดนะครับ อันนี้ก็ชัดเจนว่ามันผิดอนุสัญญาออตตาวา เมื่อผิดอนุสัญญานะครับจะไปรอเดือนธันวาคมเนี่ย ก็เป็นไปไม่ได้นะครับ แล้วเราก็ต้องยอมรับต่อไปอีกว่ากระทรวงการต่างประเทศออกมาได้ช้ามากนะครับเมื่อเทียบกับสถานการณ์ที่มันผันแปรไปดังนั้นเนี่ยความล่าช้าต่างๆมันก็เติมไฟให้กับความรู้สึกของประชาชนแล้วถามว่าสถานการณ์พัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ยลบลบกันขึ้นมาเนี่ย ไม่มีใครได้นะฮะ ผู้คนเสียหมด
เรื่องเรื่องไอ้ระเบิดเนี่ยครับล่าสุดเนี่ยครับกัมพูชาแถลงตอบโต้กลับมาแล้วว่า ไทยไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือผมว่าหลักฐานมันก็คือระเบิดนั่นแหละนะครับเดี๋ยวทางหน่วยงานที่เขามีความเชี่ยวชาญเขาคงต้องรวบรวมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นระเบิดที่มีการวางกับดักโดยทางกัมพูชาจริงเนี่ยนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้เรื่องใหญ่ คือแน่นอนถ้าเราไปดูตามอนุสัญญาเนี่ยนะครับในแง่ของบทลงโทษที่ชัดเจนเนี่ยมันไม่ได้ขนาดนั้น แต่ต้องยอมรับว่าใครก็ตามที่ละเมิดอนุสัญญาเนี่ยยังไงก็เสียหายนะครับการยอมรับในเวทีนานาชาติเนี่ยนะครับก็ต้องเรียกว่าได้รับความเสียหายมากนะครับ ผมเลย เนี่ยนะครับ อยู่เฉยไม่ได้นะครับแล้วก็ต้องทำงานนะครับทั้งกระทรวงการต่างประเทศนะครับกับฝ่ายความมั่นคงต้องทำงานกันอย่างเป็นเอกภาพ ผมคิดว่าการทำงานวันนี้แม้กระทั่งกับทั้งหน่วยสองหน่วยงานเนี่ยมีปัญหามากจริงๆแล้วถามว่ารัฐบาลเนี่ยเรื่องนี้คิดจะแก้ไหมก็ไม่คิดจะแก้ คือสถานการณ์เวลาฝ่ายความมั่นคงเนี่ยนะครับ มันพัฒนาไปค่อนข้างเร็ว ในขณะที่กระทรวงการต่างประเทศที่จะมีการประณามนะครับ ก็ออกมาช้า แม้กระทั่งจะส่งหนังสือประท้วง ก็ยังเข้าใจว่ายังไม่ได้ทำนะครับ เชิญทูต มันต้องเชิญทูตมาแล้วนะครับ ต้องเชิญทูตมาตำหนินะครับ อันเนี้ยก็ไม่ได้ทำ ดังนั้นเนี่ยผมคิดว่ากระบวนการหลายๆอย่างเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างล่าช้า อยู่มากนะครับ เลยคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมว่ารัฐบาลเนี่ยอาจจะมีปัญหา คือจะไปรอให้หน่วยงานหน่วยปฏิบัติเนี่ยเขา ทำเองทุกอย่างเนี่ย มันก็ไม่ได้ อย่างนี้มันก็ไม่ต้องมีรัฐบาลก็ได้ ถ้าเกิดว่าจะให้การบริหารงานเป็นไปโดยข้าราชการประจำ สาเหตุหนึ่งนะครับ ที่ผมอยากจะใช้โอกาสนี้ในการพูดกับพี่น้องสื่อมวลชนที่ผมคิดว่าทำให้ทุกอย่างมันมันกลายเป็นว่าฝ่ายประจำอ่ะเขาต้องเป็นคนทำเนี่ย สาเหตุง่ายๆเลยก็คือวันนี้เนี่ย หลังจากที่มันมีเรื่องคลิปเสียงเนี่ยรัฐบาลเลยไม่กล้าที่จะไปยุ่งอะไรมาก เพราะกลายเป็นว่าเดี๋ยวไปยุ่งมากใช่ไหมอ่ะมันก็เจอปัญหาเรื่องคลิปเสียงความชอบธรรมของรัฐบาลมันก็น้อย มันก็กลายเป็นว่ารัฐบาลก็เลยไม่ได้ไปกำกับดูแลไม่ได้ไปดำเนินการอย่างที่ควรจะเป็น ฝ่ายประจำก็ทำไปอ่ะใครมีหน้าที่อะไรก็ทำไป จนสุดท้ายมันก็กลายเป็นว่าล่าช้าไปหมดนะครับเราเองก็เลย อยู่ดูเหมือนว่าจะอยู่ในสถานการณ์ที่ที่เพลี่ยงพล้ำนี่ยังไม่นับนะครับว่าพี่น้องตามแนวชายแดนนะครับผมต้องย้ำว่าพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนได้รับความเดือดร้อนจริงๆนะฮะ เราเห็นภาพตาเมืองทมเนี่ยนะครับเป็นภาพที่อาจจะเป็นการทะเลาะเบาะแว้งเป็นการ อาจจะเรียกว่าชิงไหวชิงพริบกัน แต่พี่น้องตามแนวชายแดนนี่คนละอารมณ์นะฮะเขาเองกังวลว่าจะมีสงครามไหมเขากังวลว่าจะมี ความรุนแรงเกิดขึ้นต่อที่บ้านเขาไหมในขณะที่ฝั่งนะครับอย่างอารยันอรัญญประเทศนะฮะก็อีกอารมณ์หนึ่งนะครับเขากังวลเรื่องเศรษฐกิจปากท้องนะครับเขามีข้อกังวลเหล่านี้ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้ปัญหามาคาราคาซังแบบนี้เนี่ยนะครับ มันเดินมันเดินมันเดินต่อลำบากจริงๆดังนั้นเนี่ยรัฐบาลเนี่ยนะครับต้องกำกับนะครับให้ทุกหน่วยงานเนี่ยทำงานอย่างเป็นเอกภาพนะครับฝ่ายความมั่นคงก็ทำงานของฝ่ายความมั่นคงนะครับการสื่อสารอะไรของฝ่ายความมั่นคงรัฐบาลก็ต้องกำกับ ขณะเดียวกันกระทรวงการต่างประเทศต้องไม่ช้านะครับตอนนี้เนี่ยท่านรัฐมนตรีมาริศทำงานช้ามากนะครับ ก็ต้องพูดกันตรงไปตรงมา
จะมีโอกาสนำเรื่องระเบิดโดยเฉพาะเนี่ยเข้ากรรมาธิการความมั่นคงไหม
คือ ต้องบอกมันเข้าอยู่แล้ว เพราะว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยที่เราจะพิจารณาในวันพฤหัสเนี่ยนะครับ มันเป็นการพิจารณาโดยภาพรวมของสถานการณ์ของกัมพูชานะครับที่เราจะต้องไปหาข้อยุติดังนั้นเนี่ยในเรื่องของกรณีกับดักระเบิด ที่เราจะต้องมีการพูดคุย
มีอะไรอยากจะฝากนายกรัฐมนตรีไหมครับก่อนที่จะ
หมายถึงคุณแพทองธารใช่ไหม คือ คือผมคิดว่าถ้ามันไปต่อไม่ได้เนี่ยนะครับ ผมคิดว่ามันมีวิถีมันมีวิธีการทางการเมืองอยู่ คือวันนี้ท่านต้องรู้จักพอ ท่านต้องพอได้แล้วนะครับแล้วก็คืนอำนาจให้กับประชาชน คือถ้าเมื่อไหร่ที่คุณแพทองธารหรือแม้กระทั่งคุณทักษิณไม่รู้จักคำว่าพอเนี่ย ไม่รู้จักที่จะ เข้าใจว่าสถานการณ์นี้ท่านไปต่อไม่ได้จริงๆเนี่ย ประเทศมันจะ เดินต่อไม่ได้ ผมอยากให้อย่างน้อยที่สุดเนี่ยมองให้เห็นภาพรวมของประเทศชาติ แล้วคิดเสียทีว่าถ้าสถานการณ์แบบนี้เดินต่อไม่ได้เนี่ยบางทีการหันไปสู่การเลือกตั้งมันอาจจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดก็ได้ ผมคิดว่าเมื่อมีการเลือกตั้งเนี่ยทุกอย่างมันจะคลี่คลายกว่านี้ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อสักครู่เป็นการ ให้สัมภาษณ์ของนายรังสิมันต์โรมนะคะที่วันนี้มีการประชุมในด้านของวิปฝ่ายค้านค่ะซึ่งก็ได้มีการจับตามองในส่วนของเย็นนี้ที่จะมีการ ดินเนอร์พรรคร่วมโดยมีนายทักษิณด้วยนะคะในเย็นนี้ก็ซึ่งทางด้านผู้สื่อข่าวก็ได้มีการสอบถามนะคะว่าในเย็นวันนี้เนี่ยมีอะไรที่น่าจับตามองดูบ้างนะคะซึ่งก็ทางด้านของนายรังสิมันต์เนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยว่า คงไม่ได้ดูเฉพาะการดินเนอร์วันนี้แต่ต้องบอกว่าวันนี้สังคมไม่ได้รู้สึกว่าการที่ นางสาวแพทองธารหยุดสั่งปฏิบัติหน้าที่มันแตกต่างอะไรเลยค่ะซึ่งโครงสร้างบรรยากาศที่ว่าวันนี้นะคะเราไม่มีรัฐมนตรีตัวจริงบริหารงานในนั้นนะคะซึ่งพูดง่ายๆนะคะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นไม่ได้ทำให้สังคมอยู่ไม่ได้ค่ะจะมีนางสาวแพทองธาร หรือไม่มีเนี่ยก็ไม่ได้แตกต่างนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยนายทักษิณก็ได้ใช้จังหวะนี้เข้าไปใน ในการ ดินเนอร์ครั้งนี้ด้วยนะคะผู้ชมซึ่ง ต้องทางด้านของนายรังสิมันต์โรมเนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยอีกนะคะว่าตนเองนะคะคิดว่าวันนี้หลายๆฉากที่เกิดขึ้นเนี่ยนายทักษิณน่ะแสดงบทบทบาทนำและทำให้นางสาวแพทองธารถูกคิดถึงน้อยลงจากคนทั่วๆไปค่ะจะมีหรือไม่มีเนี่ยก็ไม่ได้แสดงความแตกต่างอย่างไรเลยค่ะ ส่วนจะเหมาะสมหรือไม่นั้นนะคะคุณผู้ชมซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ว่ากันไปในดุลพินิจของแต่ละท่านดีกว่าค่ะซึ่งทางด้านของนายรังสิมันต์ก็ได้มีการเปิดเผยอีกว่าคิดว่าวันนี้เนี่ยเราควรจะมีนายกรัฐมนตรีหรือไม่ และการที่นายกรัฐมนตรีหยุดถูก ปฏิบัติหน้าที่ขออภัยค่ะหยุดสั่งปฏิบัติหน้าที่เนี่ย เราควรพิจารณาต่อคือปัญหาที่เกิดขึ้นมากมายควรได้รับแก้ไขหรือไม่ค่ะอย่างเช่นในกรณีคลิปเสียง แล้วก็กรณีชายแดน ไทยกัมพูชาหรือแม้ในกรณีแม่น้ำกกเนี่ยหรืออีกหลายๆปัญหาที่ยังค้างคาอยู่นะคะก็ต้องยอมรับว่ายังไม่ได้รับการแก้ไขและความชอบธรรมของนางสาวแพทองธารหรือแม้กระทั่งความชอบธรรมนั้นไม่มีเลยค่ะ ในด้านของชายแดนนะคะคุณผู้ชมซึ่งก็ในเรื่องของระเบิดเนี่ยที่มีการเกิดขึ้นมานะคะคุณผู้ชมก็ได้มีการสัมภาษณ์จาก ขออภัยค่ะได้มีการสอบถามถึงประเด็นที่ทางด้านนายทหารเนี่ยเหยียบกับระเบิดนะคะคุณผู้ชมก็ ทางด้านของนายรังสิมันต์เนี่ยก็ได้มีการเปิดเผยว่าในวันพฤหัสนี้จะมีการพูดคุยถึงสถานการณ์ภาพรวมของไทยชายแดนไทยกัมพูชานะคะแล้วก็จะมีการนำเรื่องนี้เนี่ยเข้าไปพูดคุยในที่ประชุมด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะผู้ชมก็นี่เป็นการอัปเดตความคืบหน้าคือขออภัยค่ะความคืบหน้าในวันนี้นะคะเดี๋ยวอย่างไรก็ตามค่ะหากมีการประชุมวิปเนี่ยเสร็จเรียบร้อยลงแล้วหากมีการอัปเดตผลประชุมดิฉันจะมารายงานให้ท่านผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้งค่ะขณะนี้ก็ขอยุติสัญญาณลงไว้เพียงเท่านี้ก่อนค่ะสุริดาบุญมณี The Reporters รายงานค่ะ